โอ้ยออกกำลังกายว้าว พลาดจริงนะ เอ๊ะ
ได้แล้ว
หนังไง
นี่หลังนี่
อ่าป้าน
เออหลังวันเลยอ่ะ
ครับ ท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ลงมาทะเลกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไปหาปูหาหอยโอ้โหล่าหอยยักษ์ ก็วันนี้ก็ได้โอกาสลงทะเลนะครับท่านผู้ชมนู่นวันนี้ เวลาก็ประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวลงทะเลแต่วันนี้มาคอยชมนะครับว่าเราลงทะเลเราไปทำอะไรกันนั่งชมกันอยู่นะครับนู่น ชมนี่ครับ นี่เรานั่งเรือลำนี้เดี๋ยวออกไป วางอวนนะครับท่านผู้ชม
ตามคนเลย
วางอวน โอเคโอเค
ได้ไหมไม่นาน
ได้ไอ
ซึ่งพวกมันว่างไปเรื่อย
โอ้โอเคอ่าปาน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 
เออ ถึงก็เบื่อว่างแป๊บเดียวเราเบื่อนี่
วันนี้เราไม่ติดเครื่องนะครับท่านผู้ชมเราไม่ติดเครื่องเราพาย
เราโอ้มาจากนู้นนู้นกับ
นี่วันนี้วันนี้นั่งนั่งนั่งท้ายเลยนะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ชูเป็นเขินกันแล้วกันเลย เบาได้ได้
เวลาสี่โมงเย็นนะครับท่านผู้ชม เราลงทะเล
ช่วยเลยฮะ
ลงทะเล วันนี้เราไปวางอวนนะครับ เราไปวางอวน ปลาตะมันปลาหลังเขียวปลาอะไรก็ได้เอาหมดนะครับท่านผู้ชม
ว่างั้นลอย
เดี๋ยวเราไปยก สิบเอ็ด ตอนกลางคืนห้าทุ่มนะครับเราไปยก
ยกไปนานหลายสักที่อ่อน จบประมาณเบิด
ชมบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลงอวนจุดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตาใหญ่นะครับ
ไม่รู้ใคร ว่างมาแต่มันถ้ามันไม่มัวซะ
นี่อวนตาใหญ่ อวนตาใหญ่นะมอโน
ครับไอ้นี่ตาซ้ำนิ้วขึง
โอ้ตาสามนิ้วครึ่งนะครับท่านผู้ชม
เขาเขาเขาเล่นตาห้องนี่เขาเล่นปลาเสียลูกพี่พวกผมเล่นนี่ตัวสองลูกตัวลูกเลย
นั่นเนอะ โอ้ อืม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 
ถ้ามันปัดทากันได้สามตัวตัวเก้าลูกอาทิตย์เลย
นะครับ
ได้ในคงไม่ตาย
เดี๋ยวระวังจุดนี้นะครับระวังอวน
พอน้ำขึ้นด้วยพอน้ำขึ้นด้วยปั๊มปั๊มเดินมา
โอ้มา
นั่นแหละเบื่อคืนผมไปฉักตีสิบเรือน้ำขึ้นพอดี
นั่นนู่นปลาพงโนโอ้ร้อยยิงผมแม่เลย
มันร่องม้วนแหละแปลกแล้วกลัวแปลกไว้ไอ้นู่นหรอก
อืมอืม
นี่กลัวนี่ครบเลยเลย
ครับวางแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่กำลังลงอวนแล้วนะครับ ลงอวนปลาพงนะครับปลาพงปลาอะไรก็หมดนะครับแต่ว่าปลา กิโลสองกิโล
ฉันต้องเช็คว่ามันไม่ใช่กลัวนู่นกลัวเป็นรถท่าข้าว แล้วมันนี่เลยเลยเออนี่แบบนั้นตรงนี้ข้างล่างทุกโซ่ตัว
นั่น
ได้เป็นผงข้าวเหรอ
มันเป็นวังวังกันมั่งนี่
เอาว่างครับเดี๋ยวมันนำขึ้น วางวางวางเลยแต่จะวางมือเลยเออ
อืม วางเลยเอาไปเอา
นี่มัน
วางแล้วนะครับท่านผู้ชม
มันไม่ใช่ เตือนหรอ
เราไปเรื่อยๆหรือเปล่า ไปไหม
เอาถ่ายไปค่อยไปนู่นอะไรอะไรครับดีเลยไปแล้ว
ลงแล้วนะครับท่านผู้ชมลงแล้ว หัวที่สองแล้วครับ
ถ้าอวดถ้าไอ้นี่ไม่ขัดต้องวาง แป๊บเดียว วันหาหัวก็ครบได้ ก็เป็นอะไรมันนี่ตัว
สลับมานั่งหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมมานั่งหัวแล้วเราไปต่อเราติดเครื่องครับเราติดเครื่อง เดี๋ยวติดเครื่องเราอัดอัดเครื่องนิดนึงเพราะว่าวางไว้แล้วสองหัวนะครับท่านผู้ชมวางแล้วสองหัว
หัว
เดี๋ยวเราไปต่ออีกนะครับ
ได้ที่ที่แล้วเลยก็ตกใจแล้วก็ มันน่ากลัวเลยเขา
มันนั่งหัวไปเปล่า
เขา คือจังหวะนี้มันไปได้แต่ว่า มันไปได้เรื่อยๆอ่าลงเลย อ่า
อ่ะ
อ่าจังหวะนี้
เออ
จังหวะออกออกหัวเรานี่
อ๋อ
จังหวะออกออก ไอ้หัวเทไปเลยเลย
เออ
อ่า ถ้าอัดวิ่งไงนี่ถ้าว่าอัดมันวิ่งวิ่งดี
เออเออ
มันวิ่งดี อัดเทเลย
ได้ได้ได้โอ้ย มันเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหมันเลย สนุกแล้วนะครับอันนี้
มีว่าด้วย อ่า เอ๋
ตอนนี้เรามาอีกจุดนะครับหัวที่สามนะครับท่านผู้ชม ดูดไปจากคนก็ได้บ้างอย่าเก็บเออ ไม่ต้องกลัวเรามาแล้วนะคือว่า
ครับตอนนี้มา วงที่สามแล้วครับ หัวที่สามแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ลงที่โค้งๆครับท่านผู้ชม ลงที่โค้งๆ นะครับวิธีวางอวนนะครับ
เดี๋ยวให้จบ
วิธีวางอวนวิธีชุมชนวิธีชาวบ้านนะครับ จะวางอวน ล้อมปลาปลากระพงครับ เราไม่ต้องผูกหัวท้ายนะก็ให้มันจะลอยอยู่เองนะครับท่านผู้ชมนี่
น้ำมันเขียวกันไหม
อืมน้ำเชียวนะเปล่า
ถ้าว่าน้ำน้ำไม่เขียวว่าไง พอเวลาอ้วนมัน ไม่ได้ระดับเนี่ยเราเบียบไปเลย
อืม
ฝากให้มันกิน
มัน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 ไม่มวนหรือเปล่า
มาครับหมดแล้วมันอยู่
อ๋อมันอยู่
วางไม่ชูมันเลย
มันอยู่ระดับของมันเลย
อย่าดับของมันเลยเราว่าง
อืมวางได้แต่ก็ต้องหลายแล้วเนาะ นะครับ
เราวางไว้ให้ชูน เราดึงไว้ให้ดึงเดียว
ไม่ตึง กับวิธีวางอวนนะครับท่านผู้ชม
บอกว่าผมวางน้ำไม่ไม่อยากเกี่ยวเลย
อืม
ผมท้าอยู่ว่าน้ำ ไม่เกี่ยว ถ้าน้ำไม่เกี่ยวว่างไงปุ๊บ
โอ้
แป๊บนึงเลยน้ำจอ
วางติดต้องไล่นะครับต้องไล่ตึงครับท่านผู้ชมนี่
มันมันไปเอง
อืม
กรอบมันด้วย เรือถ้ามันเดินทาง เดิน
อืม
ก็แข็ง
อืม
อ่าอันนั้นมันก็เล็กเอง
อืม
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 อืมอืม
โอเคเสร็จอีกแล้วนะครับสามบัวนะครับ
เห็นไหม มันอยู่ระดับไหน
อ๋อมาลูกความต้วงเองหรือเปล่าเนาะ
จะอยู่แบบนั้นเลย นั่นเลย
ลูกความต้วงเองกันเนาะ
พอเดี๋ยวพอน้ำขึ้นปุ๊บ ไปผ้า
อืมอืม
กลัวมันช่วงสายจน
อืม ตอนนี้เรา วางหัวที่สามแล้วครับท่านผู้ชมนี่เราเดินทางมาถึงโขดหินที่วันก่อนที่มาล่าหอยกันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับโขดหินอันนี้โตนนะครับถ้าน้ำลงน้ำจะเชี่ยวเลยครับท่านผู้ชมจุดนี้นะครับ
ตรงนี้น้ำแล้วน้ำขึ้นกันแล้ว
โอ้น้ำขึ้นน้ำจะเชี่ยวเลยนะครับมันจะเป็นโตนนะครับโตนเรือใหญ่จะเข้าไม่ได้นะครับ
เรา จะได้ขนาดไฟเหรอ
อืม
เวลาเขาลุกผมก็หนังฟุดฟุดฟุดนี่เรือมันจะไม่พี่
โอ้ไปไปเรื่อยนะเปล่า
ครับเวลาเขาหนังถ้าว่าเรา
แล้วครับที่ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้งโตนแรกครับมันมีอยู่สามโตนนะครับที่ดักกุ้งกุ้งกุ้งเคยกุ้งกะปิครับท่านผู้ชม
เรนูก็รอนักวันนี้รู้ตัวแต่ว่ามันนำมันช่วยนิดตัว แต่เรา โอ้เพลงมันอยู่ได้ไอ้กินมันไม่ชน ชนหัวเลย อันนี้ก็นะผมรันโย โยบอย
อืม
ยังผาดเลยอีกเดียวนี่ตัว เรือนี้อยู่ทุกเลยมันบ่ ตักบอกบอกว่างั้นพอกลางคืนนู้นไปนอนท่าอยู่ที่ป่าของพอที่ก้าวขึ้นเลยผม
อืมโอ้นุกุ้งเมากุ้ง กุ้งกุ้งครับนี่จุดจุดนี้ครับท่านผู้ชมที่ ปีที่แล้วนะครับที่มาวางที่มาโซโซกุ้งนะครับมีมาดักกุ้งนะครับ มาดักกุ้งจุดนี้นะครับท่านท่านผู้ชมมาก่อไฟจุดนี้เลยครับ มาดักกุ้งกุ้งเคยกุ้งกะปิครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เวลาก็เกือบห้าโมงครับนี่เราก็มาวางอวนครับกับไตเบาเหมือนเดิมนะครับไตเบา เสียนไตเลยนะครับเสียนเบาเสียนเบามากับเสียนเบาเลยนี่ทั้ง
น้ำใหญ่ตกปูน้ำได้วางอ้วน
ปูดำอ่าสิบห้าสิบห้ากำ ตกปูดำกันครับท่านผู้ชมแต่น้ำตายเรามาวางอวนกันอีกแล้วนะครับอีกแล้ววางอวนนะครับ เมื่อตอนเช้าโอ้โหได้สี่สามสี่ตัวเลยปลาพงโอ้โหเอาไปแกงส้มนะครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ ในตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับนี่บ้านผมเลยนะครับจุดนี้ครับท่านผู้ชมบ้านผมเลย บ้านดุหุ่นนะครับ ต่อเชื่อมกับบ้านปากคลองครับท่านผู้ชม ที่ผมเคยไปทำคลิปทุกวันนะครับที่ที่ที่ปากคลองครับไปหาหอย
แค่นี้มันเป็นน้ำน้ำที่มันเด็ก ว่าง ห้าห้าสิบวังวัง เดี๋ยวบ้านวังบ้านลูกกินนั่นสามสี่หัววังอะไร
อืมนั่นหรือเปล่า
วังนั่นแหละ พออ่านที่ผู้ว่ามันที่หกไม้ไปไงจึงหวานว่าผู้ว่า
เออ
หวานผู้วางที่เรา
ตอนนี้เดินทางมาถึงท่าเกาะกลางนะครับท่าเกาะกลางที่โตนที่ผมมาทำคลิปวันก่อนนะครับที่สมัยก่อนที่ผมมากับลุงอยู่จุดนี้ครับสมัยก่อนที่พาเรือเกียงเจ้าพายุนะครับมากับลุงสมัยก่อนจะมาดักกุ้งนะครับแล้วก็ออกทะเลไปตกเบ็ดปลาหม้อหลอดปลาทรายครับท่านผู้ชมนี่โขดดินโขดจุดจุดนี้นะครับจะมีปลาเยอะนะครับปลาเยอะ นะครับจะมาตก แล้วก็เวลาน้ำลงน้ำแห้งจะเป็นโขดหินน้ำไหลเชี่ยวเลยครับท่านผู้ชมคลิปที่ผ่านผ่านมาที่ผมมาทำวันก่อนนะครับ นะครับโขดหินที่มาดักกุ้งนะครับนี่ของลุงผมอยู่จุดนี้เลย นะครับ นี่ของลุงจุดแรกนะครับแล้วก็มีซอยเข้าไปที่ผมมาทำคลิปมาหุงข้าวข้าวไม่สุกวันนั้นไฟดับไปก่อนนะครับ แต่นี้น้ำก็เต็มนะครับ
รู้ว่าอะไร
ว่าวันนี้น้ำ นะครับที่ลงมาทางนี้นะครับนี่ทางขึ้น อ่านี่จอดรถอยู่ด้านบนแล้วก็ลงจุดนี้แล้วก็ทีนี้เป็นโขดหินนะครับ โขดหินน้ำเยอะอย่างนี้เราสามารถกลับได้แต่ว่าถ้าน้ำลดแห้ง เราไม่สามารถกลับเรือมาได้นะครับท่านผู้ชม
ที่เตะ
หินเยอะนะครับหินเยอะหินทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยจุดนี้ที่ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้ง ถ้าน้ำสองค่ำมาตักกุ้งกลางคืนได้เลยนะครับท่านผู้ชม มี
ขนาดเรือพีนั้นลากก็ว่าจากงูลบไปถาลงไป
เออว้าว
วางกลางคืนแล้วล่ะ แต่นายีก็ว่าตาก็ไปตาย
อืมทีนี้นะกี่คาดว่าเปล่า
ละฮะ
กี่คาดว่าทีนี้พี่ลอกเลยเปล่า
อะไร
ทีนี้
เออเจอ
มาคน
อะไรพวกไป ก็ซื้อบางทีเกี่ยวมั่วอยู่แต่บางทีก็ไม่ทราบที่เลื่อนลากไปซื้อ
อืม
มันไม่ใช่ไปปืนเลยลากเรือเมื่อนั้นลากเรือพี่มันไปได้ไปได้ซึ่งตาเลยบ้าง
อืม
พอลากคนตรงนี้นิดนึงฮะไปได้ลาเพราะนั้น นี่ตรงนี้โกนกันชุนกันเลยเรือใหญ่บัว
อืม
อะไร พอว่างปุ๊บว่างให้คนว่างเนื้อว่างไปนิดนึงก็เลยเตือนนี่เลยนะ
นี่ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่โตนที่สองนะครับนี่โขดหินน้ำเชี่ยวมากครับวันก่อนที่มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ
มันเกี่ยวจริงนี่ตัว
จุดนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ผมมาเวลาตอนน้ำเยอะนะครับ นี่ตนที่สองสามตนนะครับทั้งหมดที่เกาะกลางนะครับ สามตนนี้ตนที่สามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่รอยนี่จะเป็นวงวงอยู่เลยนะครับนี่ โขดหิน แต่ตอนนี้น้ำเยอะนะครับเราสามารถวิ่งผ่านได้
อะไรวัวเลย
เดี๋ยวเราไปวางอวนปลาพงครับวันนี้ครับท่านผู้ชมวางอวนปลาพง วิธีวางอวนปลาพงวางยังไงครับท่านผู้ชมมาชมกันนะครับว่า เพราะผมมันไม่เคยมาวางเนี่ยมากับไตเบาไตเบาพามาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ชมโอ้โหบรรยากาศสุดฟินเลยนะครับท่านผู้ชม ในท้องทะเลตอนเย็นๆตอนค่ำๆนะครับ
มีตะกั่ว มีวังทั่วไปดีกัน มีวังป่าบินล่างหมาก็เปิดแล้วบ้าง
อืม
จะดูอะไรบ้าง
ไม่นั่นเนอะ
นี่ นี่วัง
โอ้มาตกมีลังได้นั่นหรือเปล่าเนาะ
บินล่างใส่เอาขึ้นตกจะมาได้เลย
นั่นเนอะ
นี่วังนี้สำคัญก็เปิดเรือก็เปิ้ดป่าบินล่าง
โอ
นั่นน่ะพวกคนนั้นวังเป็นวัง
อืม
วังลึกเลย บอกว่าตรงนั้นน้ำแห้งขาดไหมนะ
อืม
ทีนี้เป็นแห้งขาดที่วังนู้น
มองวังเบาดำไหมก็เรียก
ครับวังมันแหละที่ว่าบังนู่นจบฟ้าเลยนะลูกบังบ่เคยนกทีวีเราเมาอย่างนี้โอเค
อืม อืมอืม
ว่าบ่เคยจะมาได้เมียปลาโคง
อืม
พักกันบ้างพักกัน พกพกก่อนนะ มาก่อน
ทำไมให้เราเขาเขาเขาหลับตามว่าเขาโยกโยกไปดู
อืม
โยกไปไม่ได้ผม เฮ้ยมันยิงไปที่เขาอยู่เลยยิงไปเลยเขาไปเลย
อืม
ลำโยกไปลูก พวกมายอม ชายมาเที่ยวเวลาเราไหลนะ
อืม
ยอมชายมาเที่ยวแต่เราจำได้แล้วเขาบอกเลย
พักเนาะ ลงแล้วนะครับท่านผู้ชม หัวที่สี่ครับ เดี๋ยวคืนนี้เราก็มายกพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม
โอ้
ได้ป่ะ
เจ็บนี่เจ็บเรือเจ็บนี่
โอ้
ดูดูกันเลย เจ็บนี่บอกมันเจ็บเจ็บเรือให้ยาไปเลยดิ เจ็บเรือก็เจ็บเรือนั่น ติดดีเลยนะตัว
อืม
นี่ว่าอ่าอ่านี่มันว่าจุดเย็น
ครับตอนนี้ก็สามชั่วโมงผ่านไปนะครับก็อีกไม่นานก็ค่ำมืดนะครับท่านผู้ชม เหลืออีกหลายหัวนะครับเดี๋ยวจะ ล่องไปที่ปาก คลองนะครับที่ ชายหาดที่ริมชายหาดหัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคอยชมกันนะครับ ลุ้นกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้ครับท่านผู้ชม
ได้
ลุ้นกันยาวๆเลยเดี๋ยวเที่ยงคืน เอ่อเสร็จเราก็มายกกันต่อนะครับ โอเคเรามาชมพร้อมๆกันไป
ไปเลย
นี่ครับอวนจะจมนะครับท่านผู้ชม
คนโลบรรลุกันละโลมโลมานั่นลุกกันนี่หว่า
อืมโอ้เรามันนุก
มีคนมาทับเรือกันเบอร์
นั่น
ทับลิง
ครับเราไปกันต่อครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในซอยนะครับในซอยคลองเบาดำครับคลองเบาดำ ไม่ไกลเข้านะครับพวกเราก็ มาสองคนเบา วางอวนประพงครับท่านผู้ชม
มีไฟบ้านเกาะกลางครับเกาะกลางมีไปออกไปออกตะบันนะครับสายนี้ครับท่าน มาถึงวัง
มาแล้วก็ไม่ใช่มา วางนั่น
นั่น
ปุกปากปุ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 ก
อืม
เล่นนะไม่ไม่ไม่
นี่วางไปห้าหัวแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เวลาก็ประมาณเกือบเกือบหกโมงห้าโมงกว่าๆครับ วางยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับไป
วางอะไรข้ามหัว
โอ้ได้ข้ามเลย
วางแรกระดับโชว์ วางวางอะไรข้ามหัวเลย
อืม
อะไรไม่ถูกเลยเราเราแต่ถ้าว่าก่อนนี้ผมมาวางสองอันเบื่อแต่ว่าก็มาปล่อยปลาพุ่งกันมา
อืม
สองอัน
หัวขำ นุกหันเรือว่างเบื่อเลย
เจอเรือหางยาวครับเรือหางยาว
เรือไป ไปการมา เป็นกันเป็นไม่เหลือผมอ่ะ นี่ตังคุณคอไปนี่ ถ้าน้ำขึ้นมังๆเลยนี่จะจุ่มมันผมผมลงจุ่มเลยโอ้ย นี่อ่ะ
ได้เลยป่ะ ลุ้นต่อครับมันมืดเลยครับท่านผู้ชม เหลืออีกสามลูกครับ เหลืออีกสามหัว
ได้ดาวอ่ะ
เออ เพื่อนเออครับ หมู่บ้านครับ นี่ก็ปลาครับ จังโก้ครับ
ไม่ไอ้ครับ นี่รักจบบัวรักจบเลยอะ
โอ
บัว้รักจบใต้เลยพออะไรเลย ว่าจบอะไร พาเดือนไอ้ช่วยตกไปนี้เนี่ย
เนาะ
รักจบเลยเลย ไม่ใหญ่เพราะว่านักวัวเลยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เป็นคืนละ
เนาะ
นั่นธรรมดา
ครับ ตอนนี้เราก็ยังวางก็ยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววางอีกหัวนะครับ แล้วก็จะวิ่งกลับไปวางข้างในอีกสองหัวครับท่านผู้ชมนี่
ไม่ได้มาเลยว่าจะ
อ่า
คือมันมาซ้ำจริงๆเลยเป็นไปได้ อืม ไม่รู้บวนตะกัดดาวลงมา ได้เลยเลย
เออ
แหม
เราตอนนี้ก็ได้เดินทาง เข้าไปเข้าฝั่งแล้วครับท่านผู้ชมเข้าฝั่งเหลืออีกสองหัวเดี๋ยววางใกล้ๆนู้นสองหัวอีกสองหัวแล้วก็ได้เดินไป นี่ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับได้เดินทางกลับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืม คืนนี้นะครับมาชมกันนะครับมายกใส่มามายกอวนนะครับว่าจะได้ตั้งกี่ตัวแล้วก็มาไล่คืนนี้เที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามายกอีกรอบนะครับท่านผู้ชมโอเค
แล้วก็ตังค์ตังค์รวยเลย
อืม
ครับเดี๋ยวซึ่งจะมีไว้เป็นยังตังมามากัน
อืม
ไว้มันจะตัดยางนั่นเลย
อืม
จริงๆนั่นเลย